ครับ สวัสดีครับผมยุทธยีราฟแคระวันนี้จะมีเมนูอะไร มาติดตามครับผม นี่ครับ เมนู นี่เป็นอะไรครับ เป็น แมงจีซอนครับ แมงจีซอน แมงจีซอนนะครับ อันนี้ไม่ได้หาเองนะครับซื้อเอามาครับ ซื้อมานะครับ โลละร้อยกว่าบาท อันนี้แช่น้ำแข็ง แช่ช่องฟิตนะครับมันละลายน้ำแข็งนะครับ ซื้อต่อเข้ามานะครับ แมงจีซอนครับ อันนี้แข็งอยู่นะครับ ต้องแช่น้ำก่อนให้ละลายนะครับ เดี๋ยวเรามาคั่วนะครับ ละลายน้ำแข็งนะครับ นี่จะเป็นการละลายน้ำแข็งอย่างรวดเร็วนะครับ ก็จะหลุดออกจาก กันนะครับหนึ่งตัวสองตัว ถ้าเราไปแกะมันจะ เละนะครับ เนี่ย ออกทีละตัวสองตัวนะครับ เป็นวิธีละลายน้ำแข็ง โดยที่เราไม่ ไม่ไปแกะให้ตัวมันเละนะครับ จากที่เราละลายน้ำแข็งเรียบร้อยนะครับ เรามา ใส่หม้อไว้ครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่อง คั่วก่อนนะครับ เตาแก๊สครับ แล้วก็กระทะ เรามาคั่วกันครับ นี่ครับ แมงจีซอน เดี๋ยวเรามาคั่วกันครับ ลงกระทะเลยครับ เป็นตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ใส่เข้าไปด้วยครับ แล้วก็คั่วครับ เนื้อออกครับ จะหอมกลิ่นตะไคร้ใบมะกรูดครับ คั่วให้แห้งครับ มีจิ้งหรีดครับ กลิ่นจะหอมตะไคร้ใบมะกรูดครับ จะคั่วให้แห้งเลยครับ ตักมาตักใส่ถาดกันเลยครับ ไม่ตักครับเทเลยครับ ครับ เรียบร้อยครับ ร้อนๆเลยครับ ร้อยแล้วครับสุกแล้วครับ อันนี้แบบคั่วนะครับเดี๋ยวเราจะ เอาแบบคั่วแล้ว มาทอดกันบ้างครับ เดี๋ยวรสชาติมันจะต่างกันขนาดไหนนะครับ เราจะมาทอดกันบ้างครับ ระหว่างแบบคั่วกับแบบทอดจะแตกต่างกันไหมครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาแบ่ง เอาไปทอดครับ แบบคั่วกับแบบทอดจะรสชาติแตกต่างกันไหมครับ รอน้ำมันร้อนแป๊บนึงครับ น้ำมันร้อนแล้วครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ครับผมแบบทอดเรียบร้อยแล้วครับแบบทอดนี่เราจะมาใส่นี่ครับ เนี่ย แล้ว เราจะมาเขย่าด้วย ผง รสปาปริก้านะครับ อีกซองครับใหม่ๆนะครับ เรามาใส่นี่ครับ นี่ครับ แล้วเรามาเขย่าครับ ปิดฝาครับ เขย่าครับ โอเคครับน่าจะ เข้าที่เข้าเครื่องแล้วครับ มาใส่จานครับ นี่ครับ นี่แบบทอดนะครับ ดูครับ แบบคั่วนะครับเหมือนกันครับ ใส่นี่ครับ เหมือนกันครับ ใส่ผง รสปาปริก้า ใส่เลยครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ปิดฝาครับ เขย่าครับ โอเคครับ ใส่จานครับ นี่แบบคั่วนะครับ ไปครับเราไปกินกันครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้แบบ ทอดนะครับ นี่คั่วนะครับ เรามาดูครับว่าสูตรไหนน่ากินกว่ากัน นี่แบบทอดครับ นี่คั่วนะครับ ชิมกันครับ นะครับเรามาชิมกันครับ นี่แบบทอดนะครับ ทอดครับออกจะกรอบๆนิดนึงครับ นี่แบบคั่วครับ ตัวนี้ไม่กรอบครับ มาครับ แมงจีซอนครับ แบบคั่วกับแบบทอดครับ ก็รสชาติเขาก็แตกต่างกันครับ แบบทอด แบบทอดก็จะกรอบๆ เอาครับ โอเคครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณครับ
Clap.